นี่คือไอ ส่วนข้างๆนั่นคือหมา เกี่ยวอะไร และไอในภาษาอังกฤษแปลว่าฉัน ส่วนภาษาไทยนั้นแปลว่าพระกำลังแดก ประโยชน์ของตัวไอนั้นมีมากมาย เช่น เอาไว้บอกอารมณ์ ยกตัวอย่าง ไอเศษ แปลว่าฉันกำลังเศร้า หรือเอาไว้บอกสถานที่ เช่น ไอเฮีย แปลว่าฉันอยู่ตรงนี้แฮ่เป็นยังไง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของตัวไอ ให้เสียงภาษาไทยและบรรยายภาพโดยไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเกมแม้แต่อย่างใด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะฮะ เราก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า เรื่องของไอนะครับนะถ้าแปลเป็นไทยก็เป็นเรื่องของฉันนะฮะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับอ่ะไอเนี่ยมีคุณประโยชน์มากมายนะครับ อย่างที่เราขึ้นต้นไปข้างต้นนะฮะแต่ละอันนี่น่าใช้ทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> รู้สึกว่ามันจะไม่ควรเท่าไหร่นะครับอ่ะก็สำหรับตอนนี้นะฮะก็เป็นเกมที่เอาไว้แก้ปริศนานะครับ ถือว่าเรามาฝึกสมองนะฮะเชาวปัญญานะครับ เอาไว้อ่าเล่นแก้ไขเครียดนะฮะหรืออาจจะเครียดมากกว่าเดิมนะโอเค เราจะมาเข้าในเรื่องของไอกันเลยนะเราจะไปช่วยกันแก้ปริศนากันไปเนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่านี่คือไอและนั่นคือทีนะทีหายไปไอก็เลยสงสัยทีไปไหนนะอ่าไอก็เลยไปด้วยนะมีแค่เนี้ย <laughs> ไอก็ต้องผจญภัยนะก็เราจะมาเล่นผจญภัยกันนะครับโดยที่เกมนี้เนี่ยเราต้องขยับซ้ายขวานะครับในการบังคับเจ้าตัวไอที่สามารถยืดหดได้อย่างกับอ่าปลาหมึกนะปิ้งเราหดบดแล้วยืด จากนั้นภารกิจต่อไปนะครับเราต้องฝึกการหดตัวนะฮะเป็นการแถสีข้างไปแบบข้างๆนะครับใครเป็นคนแถเก่งนี่สามารถ
Then, chin up, chin up.
เล่นเกมนี้ได้เก่ง Chin up chin up นะก็เราต้องใช้ประโยชน์ของการยืดหดเนี่ยในการไปเกี่ยวนะครับเกี่ยวแล้วก็หดแล้วก็สามารถไปได้นะฮะนี่ดันสี่ละจะไปยังไงวะเนี่ยอ่าขึ้นไปข้างบนจึ๊บจากนั้นก็แน่ไม่ยากนะครับด่านแรกๆนี่ก็
Suddenly,
เฉยๆสัดเอานี้อะไรเนี่ยกลับข้างเดี๋ยวๆ <laughs> ชักสับสนในชีวิตโอเคชึบชึบเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้อ่ะยืดชึบเอาไม่ใช่เดี๋ยวนะ <laughs> ใช่กี่ไหมเนี่ยอ่าอ่าใช่ด้วยเฮ้ยชึบโอเค
Then,
แชปอ่าด่านนี้นี่เริ่มมีอุปกรณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับในการแกล้งเรานะฮะมันแค่หลอกให้เราตายใจนะฮะว่า อ่าสามารถผ่านได้อย่างง่ายดายแต่มันก็ง่ายจริงนะ
the door opens.
ประตูเปิดแล้วแทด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 นะครับ
Then, watch out, those flying bonsai.
Watch out เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ หลบน่าคนเรานี่น่าจะมีระบบยืดหดแบบนี้นะ
Then
แบบยืดแป๊บแป๊บนะครับเอาไว้หลบ ชิบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาไว้หลบเวลาอาจารย์มานะฮะเล่นมือถือในห้องเรียน จึ๊บ อาจารย์มาแล้วซุกมือถือไว้ใต้โต๊ะ
All at once,
all at once
the next one looked a bit harder.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ลบนะไม่ได้กินหรอก นี่เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มาอีกแล้ว มาทีจังเลย ไปแทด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 
All at once.
สไลด์ all at once โห ด่านนี้นี่มีอะไรเนี่ย
Click.
นี่แน่
The elevator went up.
มีลิฟต์ด้วย เย้ นี่ถ้าเป็นเกมผีนี่เตรียมลุ้นกันได้เลย <laughs> ขึ้นลิฟต์ทีในเกมผีนี่โอ้โห
Later.
น่า
Don't touch the spikes, little eye.
โอ้โหแล้ว ทีนี้นี่เริ่ม ยากขึ้น เดี๋ยวนะ คือเราต้องขี่มันไปนะฮะอ่าโอเค มันจะสับขาหลอกไปไหนเนี่ย เราสามารถเบรกมันได้หรือเปล่าฮะเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวชึบอ่าเบรก เดี๋ยวนะ <laughs> ไปเบรกใกล้ๆใกล้ๆหน่อยโอเค ชึบเอา <laughs> เอาไม่ได้
Ouch, cried I, and died.
โอ้โห
Another try, said I.
ตายเลยเอาใหม่ เอาใหม่
Don't touch the spikes, little eye.
เมื่อกี้นี่อ่อยให้ไปหน่อยโถ อย่าทำเป็นได้ใจนะ เน่ต้องแบบนี้ช่วย
Then
ง่ายได้ แล้วทีนี้ต้องไปยังไงเนี่ย ต้องเกี่ยวข้างบนไปแน่เลย โอเคเดี๋ยวเราต้องเกี่ยวเอาไม่ได้ เดี๋ยวรอรอมาก่อน ชึบเอาไม่ไม่ติด อ๋อเดี๋ยว <laughs> หรือว่าต้องไปตรงนั้นก่อนโอเค ต้องไปตรงอันเล็กก่อนแล้วค่อยเกี่ยวอีกด้านนึง แน่ ขี้ปะติ๋วแน่ แล้วก็สไลด์ เอา
Ouch, cried I, and died.
<laughs> ตกมาตายเป็นประจำ
Let's go.
อุตส่าห์มาซะเท่ เอาใหม่เอาใหม่ ทีนี้นี่ไม่พลาด ทำเซียนเหมือนเรียนมาเน่เซียนเหมือนเรียนมาทีนี้ผ่านแน่นอนเดี๋ยวต้องเบรก เกี่ยว เดี๋ยวนะเสียวก่อนเสียว ชึบนะ ไป
Next.
ออนฮัท ด่านนี้นี่อะไรเนี่ยมีปุ่มอีกแล้ว ปุ่มปริศนา ปริศนาสายฟ้าแลบ
Click.
นะ
I turned the gravity off.
เฮ้ย มีแรงโน้มถ่วง แต่ชอบนะปริศนาสายฟ้าแลบเนี่ย มันชอบถามอะไรแปลกๆดีนะ
Thereupon.
<laughs> เป็นรายการที่เอ่อชวนให้คนเล่นนี่ปวดหัวนะฮะ คำถามอยู่ใกล้ตัวนะชวนคนดูปวดหัวทั้งประเทศ โอเค เดี๋ยวสเต็ปไปแทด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  ค่อยๆลอยขึ้นอย่างช้าๆน่า ไปแบบป้อมๆไหลไปแบบปลาหมึก ยืดและหด อย่างนี้เหรอ โหยสบายมาก
Thereupon.
ไป อืมทีนี้จะไปยังไงเนี่ย ต้องยืดอย่างนี้เหรอชืบ บิน แน่ ได้ละ ทีนี้ก็ รอมัน มาถึงแล้วก็ไป
Then,
โห
hug that moving platform.
จิ๊บจอย เมาส์มาไงอีกแล้ว ชอบอยากมีส่วนร่วมประจำเลยนะเมาส์เนี่ย เดี๋ยว เราต้องรอจังหวะ เดี๋ยวมันจะโดนไอ้เจ้าสีขาวมันเตียว น่า ชืบแล้วก็ไป จ้าเอื้อ
Cried I, and died. Once again.
ต้องมีจังหวะโอ้โห
Hug that moving platform.
เดี๋ยวนะ เราต้องกะจังหวะแบบเท่าเทียม ถูกเป๊ะ ถูกที่ผิดเวลาเอ้ย จะมาหยุดอะไรตรงนี้ <laughs> เอ็งจะมาหยุดทำไม นี่ ชืบ โอเค จากนั้นก็ยืด แล้วก็โหด ไปแล้ว
Then,
เกือบโดนหนาม ถ้าโดนหนามนี่อายเขาเลย อันนี้มีตัวนี้กลิ้ง อ่าค่อยๆยืดทีละสเต็ป เดี๋ยว <laughs> จะไปพ้นไหมเนี่ยเดี๋ยว เย้ย
Boom made the bomb.
โอ้โห ทีนี้นี่ เราต้องไปอย่างระวังขึ้น นะ ต้องเกาะชาวบ้านคล้ายๆกับทำโครงงานนะฮะ ให้งานกลุ่มมาห้าคนทำอยู่คนเดียว <laughs> บางทีนี่ก็ยากไปนะเนี่ยโอเค ได้แล้ว ชืบ ค่อยๆไหลไป ต้องรีบไปอย่างไวและทันท่วงทีเกาะเกาะแล้วก็สไลด์แทะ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 ผ่านด่าน
Suddenly,
แล้วเมาส์มาไงแยะ เฮ้ยเมาส์นี่ชอบมาอีก อันนี้มีหนามเยอะเลย ลงล่างขึ้นบนแน่ ต้องสไลด์มาแบบนี้ แล้วก็ยืดเข้าให้ยาว ลงไปนี่โดนหนามทิ่มแน่ๆยืดก่อนแล้วก็ เส้นทางสายกลาง เดินตามพระพุทธ รอยพระพุทธบาทไปผ่านด่าน
Suddenly,
suddenly นะทันใดนั่นเองนะครับแปลเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> suddenly นะ ถ้าเป็นภาษาไทยเสียงใกล้ๆก็จะเป็นแซบอีหลีนะ <laughs> ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่
Click.
กระแทกกระถานเฮ้ย
Ouch, cried I once again.
ทำไมไปทำอย่างนี้ทำไมแกทำแบบนี้ ไม่บอกสักคำ เดี๋ยวนะ โดนปั๊บก็ต้องไปขวา
Click.
จึ๊บ อ่า โอ้โห
Thereupon,
นี่ทำมาดักควายโดยเฉพาะ
click.
ลิฟต์
The elevator went down.
อ่า เป็นการผจญภัยของไอที่ ลุ้นระทึกมากนะตรงไหนวะ
Suddenly,
แซบ อีหลี
I came out the building.
อืม อันนี้ต้องไปทำอะไรเอ่ย ขึ้นนี่เหรออ้าว เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้อะไรเนี่ย
Thereupon,
จู่ๆก็บินไปเฉยเลย มีลูกโป่ง นี่นี่อะไร อย่าบอกว่าต้องเอาลูกโป่งก่อน เอาไงวะ สวัสดีพี่เอ็กซ์ อ๋อ <laughs> ต้องทำตัวให้เท่ากันก่อน น่าร้องไห้ป๋อมแปมอยากได้ลูกโป่งได้เลย นี่ครับเอามาให้แล้ว อ่ะ
X was very happy.
เย้ เอ็กซ์ happy
Then
จากนั้น อะไรเนี่ย ห้าทับหก shoot from here กลายเป็นเกมปาลูกดอก กด space bar เพื่อยิงโอเค
Pew.
ปาปิว <laughs> ถอกเลยนะปิว ปิว
Pew. Tock.
ถอก <laughs> เป็นการปาเป้าที่แบบเสียงเอฟเฟกต์ที่ไม่ต้องลงทุนเลย คิดถึงปาเป้าแถวๆพวกงานวัดนะฮะไม่ก็งานที่มันมีสวนสนุกมาอะไรอย่างนี้ น่า มาเซตละสิบบาทเล่นทีไรนี่ตาเขียวทุกทีเลยนะฮะปาโดนคนเก็บลูกโป่ง หกดอกสิบบาทนะฮะ นี่จะเคลื่อนที่ทำไมเนี่ย
Pew.
เล็ง ถอก <laughs> ยังถือว่าโดนอยู่ เดี๋ยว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  ทีนี้จะเร็วไปไหนเนี่ย ต้องกะระยะฮะ ปิ้วน่าแม่น
Pew.
ทีนี้ก็ลูกสุดท้าย
Pew.
นี่แน่
Tock.
ถอก เย้ ไปแล้ว
Then
จากนั้น อันนี้นี่อะไรเนี่ย ฮอตไว ถ้าเป็นฮอตไลน์นี่จะเป็นสายอาถรรพ์นะสมัยก่อนนี้ โฆษณาทีวีบ่อย เดี๋ยวนะต้องห้ามโดน ห้ามโดน เราต้องใจเย็นๆ จึ๊บจึ๊บ เป็นการฝึกสมาธิ มีผลยิ่งกว่าเดินจงกรม มาแล้วก็เ อา
Ouch, cried I, and died.
โถเอ้ ย
We've got time.
เพ่งสมาธิไปที่มัน คิดว่าอีจุดแดงๆเนี่ยเป็นมือของเรานะฮะ แต่ก่อนนี้จะมีไอ้เกมแบบนี้เล่นนะครับมันจะมีอ่ามันจะขดลวดแล้วก็ให้เราถือ อ่าถือไม้นะฮะแล้วค่อยๆสอดไปนะครับใครเล่นจนจบนี่จะ อ่าได้รางวัลไปนะเคยเล่นไหมแนวๆเนี้ย ผมนี่เล่นบ่อยๆนะฮะอ่าเล่นจนชินนะฮะเล่นไปเล่นมาสักครึ่งหนึ่งนะครับแพ้นะฮะต่อยหน้าคนทำเลยทำเราเสียเวลา สมัยเด็กๆเล่นบ่อย ชึบแล้วก็แพ้ทุกที <laughs> ยอมแพ้เสมอนะเพราะว่ามือแบบเล่นไปสักพักมันมือมันจะสั่น นะอย่าอย่าอย่าโดน นะชึบชึบ อย่านะ โอเค แซบอีหรีอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย มันยืด auto <laughs> มันยืด auto ถ้าไปอย่างนี้มันจะติดเราต้องไปสั้น สั้นโอเคสั้น เราต้องไปอย่างนี้เหรอ อ่าโอเคโอเค เก็ตละ ชึบหนีบแล้วก็ไป
All at once.
โหง่ายๆอ่อนหัด แล้วนี่อะไรวะเนี่ย หลายขั้นตอนจัง อันนี้อันนี้ไม่ได้ อันบนสุดอ่า แล้วก็สไลด์ซ้ายหดตัวแล้วก็ไปอ้าว โถ เราคิดมาอย่างดี นะ ตรงนี้แล้วก็ข้างบน ชึบ แล้วก็ไป นะพอดีเป๊ะ แล้วตรงนี้ล่ะ แสดงว่ามันต้องหลอกให้เราไปดันจนโดนเข็มข้างบนนั่นไงเดี๋ยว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  โอเค <laughs> ต้องอยู่ตรงกลาง เราจะไปอ๋อต้องเดินไปเลยนี่ไง ชึบ แล้วก็ไปเกี่ยวเจ้าข้างบน โอเค เย้ที่ผ่านได้อย่างสบายใจ
Next.
นะทีนี้ก็ เกี่ยว ลูกโป่ง
I grabbed the balloon and flew away.
เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยว จะรีบไปไหนเนี่ย เกาะตรงนี้อ่า ลอยแบบปู่ซ่าบ้าพลัง ขึ้นสวรรค์ ลอยไปแบบลูกโป่งสวรรค์ น่า ลูกโป่งสวรรค์ตามงานนี้
Thereupon,
อยากเตือนคุณผู้ชมนะครับ
the air was full of danger.
ใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายพวกลูกโป่งพวกนี้นี่อันตรายมากนะฮะถ้าเกิดมันระเบิดขึ้นมาเนี่ยหน้านี่แหกเลยนะครับมีข่าวอยู่บ่อยๆนะฮะว่า อีลูกโป่งเนี่ยระเบิดใส่เด็ก นะว่าแต่อีนี่จะมาอะไร โอ๊ย
Boom made the bomb.
มาไวเกินไปแล้ว นะก็อย่างที่บอกนะครับใครที่ไปงานอะไรก็ ระวังลูกโป่งนี้ไว้หน่อยก็ดี หรือว่าเราต้องเกี่ยววะ เราต้องเกี่ยวไว้จัด
Boom made the bomb.
อีกแล้ว
Another.
มันจะมาจากทางซ้ายก่อนแล้วก็มาตรงกลาง แล้วก็มาบนสุดโอเค ซ้ายขวาซ้ายชืบจากนั้นมันก็จะมาข้างๆนี่ ไม่ได้อ้ำหรอกนะไม่ได้อ้ำพัชราภา ซ้ายแล้วก็มาขวา นะจากนั้นก็ไปซ้าย นะครับเป็นการล็อกหลบอย่างมีชั้นเชิงนี่
Then.
เด่น อีนี่นี่จะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ มีลูกตุ้มมาตรงนี้ ซ้ายก็ไปไม่ได้ เราต้องรอจังหวะที่ลูกแดงนี่มันขึ้นไปเหรอ ชืบอ่าไหลไหลทันไหมเนี่ยทัน
Boom made the bomb.
ไม่ทันโอ้โห โอ้โหปริศนาหลายด่านเหลือเกิน อีนี่นี่เลื่อนขึ้นไปขึ้นมา ไปแบบมีชั้นเชิง หนึ่งสอง สามชื่อทัน แอก
Boom made the bomb.
ไม่ทัน
Over again.
Over again แพ้อีกแล้ว ถ้าไปทางซ้ายแล้วยืด ยืดเสร็จปั๊บเกี่ยวกับเมฆเกี่ยวกับเมฆ
Boom
เอาไม่ทัน
made the bomb I and died.
น่ะ
We've got time.
อะไรเนี่ย ลองอีกรอบ ชึบ แล้วก็หดเกี่ยวเกี่ยว
Boom made the bomb die.
ไม่ทัน เริ่มแล้วเริ่มเข่านี่เริ่มงอกแล้ว เดี๋ยวนะ <laughs> เล่นมาตั้งนาน เข่างอก
Boom made the bomb.
หรือว่ามัน
Another try, said I.
ผ่านในตรง หนามนี้ได้วะ เดี๋ยวนะ ลองไปอย่างนี้เลย เอา <laughs> ได้เฉย โถเอ้ยทำแบบนี้ก็ไม่บอก อย่างนี้นี่ง่ายเลยฮะสบาย คิดถึงอ่า หมากฝรั่ง ยี่ห้อหนึ่งนะฮะตาอะไรนะ ตาบิ๊กบูมนะมันเอาไว้เป่านะครับเป็นหมากฝรั่งเทพที่สามารถเป่าได้ใหญ่ที่สุดตอนเด็กๆนี่เผลอกินหมากฝรั่งไปหลายอันเลย มารู้ตัวอีกทีว่าเขาห้ามกิน เอาตอนนี้ไม่ไปด้วยกันนะ
Later.
Later มีจุดดำๆอยู่ เราอยู่ตรงนี้ ต้องขึ้นไปเอาจุดดำเหรอ ชืบ อ่ะเกาะ ต้องซิกแซกซิกแซก ชืบ อ่าไม่ได้ยากเท่าไหร่แล้วก็อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันลงหลายขั้นตอนแล้วกัน <laughs> จะลงไงเนี่ยอ๋อได้ละ อ่าโอเค เรียบร้อย
Maybe the T left because I was a capital I,
อะไรเนี่ย I ใหญ่บวก T เล็ก I เล็กบวก T เล็กมันจะตกใจ
thought I. As a lowercase I went back all the way it came from.
อะไรวะ ฉันต้องการกลับไปเป็นก่อนที่ฉันจะ มาเป็นตัวใหญ่ โอ้ พี่ลึกดูแล้วงงนะครับเอางี้ดีกว่านะผมจะให้ข้อคิดด้วยตัวเองเลยละกันนะครับการที่เราตัวใหญ่นะฮะจากที่เราเคยเป็นตัวเล็กมาก่อนเนี่ยเราก็ควรมองนะครับว่าเราเคยเป็นยังไงมาก่อนนะฮะถึงแม้วันนี้เราจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ถ้าคิดกับตัวเองว่าทุกๆอย่างเนี่ยเราเคยทำสำเร็จมาซะหมดเลยเนี่ยสักวันหนึ่งนะครับการที่คุณคิดว่าคุณประสบความสำเร็จนะฮะจะนำพามาซึ่งความล้มเหลวในอนาคตอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรนะฮะก็ต้องอย่าลืมตัวตนที่เคยผ่านมาด้วยนะครับอ่ะโอเคจะได้เป็นประสบการณ์นะฮะถือว่ามีสาระนะเนี่ยคลิปนี้เนี่ยโอ้โหเสยหล่อแป๊บนะฮะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะฮะถ้าหากชอบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายจ้า